เอาละ ข้าจะเป็นคนไปจัดการเรื่องนี้เองทุกคนวางใจได้ ให้มันจริงอย่างที่ว่าเถอะ นี่ถ้าเป็นอาจารย์ดำคงไม่ปล่อยให้อีเปรี้ยวออกมาหลอกหลอนคนได้แบบนี้หรอก พวกชาวบ้านต่างพากันพยักหน้าเห็นด้วย ทำให้ข่าวที่ได้ยินอย่างนั้น ได้แต่กำหมัดแน่นด้วยความโกรธ หลังจากที่ทุกคนทยอยกันกลับ ขาวก็หันไปเล่นงานไอ้หมู เพราะมันเป็นคนอยู่กับศพอีเปรี้ยวเป็นคนสุดท้าย ซึ่งหมูก็ได้แต่คุกเข่าขอโทษ และยอมรับว่าตนนั้นกลัวมากเลยหนีกลับมาก่อน ไม่ได้ดูว่าจัดการฝังศพเรียบร้อยดีหรือไม่ มึงนี่จริงๆเลย แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีครับลูกพี่ มึงเตรียมของให้พร้อม คืนนี้กูจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่ากูก็ปราบผีได้เหมือนกัน คืนนั้น ขาวกับไอ้หมู ได้กลับมายังป่าช้าเพื่อจะทำพิธีสะกดวิญญาณของผีอีเปรี้ยว โดยที่มีชาวบ้านบางส่วน แอบตามมาดูอยู่ห่างๆ เมื่อมาถึง ขาวก็เห็นว่าศพอีเปรี้ยวถูกฝังยังไม่มิด แถมผ้ายันที่แปะไว้ครั้งก่อนก็ได้หายไปแล้ว หมอผีหนุ่ม ได้หยิบมีดอาคมออกมา หมายจะจัดการให้สิ้นซาก เขาสวดบริกรรมคาถา ท่ามกลางสายลมที่พัดโหมกระหน่ำ ก่อนจะเป่าไปที่มีดหมอ จนมันเปล่งแสงออกมา อย่าได้ผุดได้เกิดเถอะมึง สิ้นคำ ขาวที่ง้างมีดขึ้น หมายจะปักไปที่ศพของอีเปรี้ยวก็ต้องชะงัก ราวกับมีบางอย่างมาตรึงร่างของเขาเอาไว้ หมอผีหนุ่มค่อยๆเหลือบตาขึ้นมา ก็เห็นผีอีเปรี้ยว มายืนจ้องตาเขม็งอยู่เบื้องหน้า
มึงจะทำอะไรกู
ว่าจบ อีเปรี้ยวก็ถีบไปที่กลางอกของขาวจนกระเด็นหงายหลังสำลักเลือด ไอหมูที่มาด้วยกัน เมื่อเห็นอย่างนั้น ก็เกิดกลัวจนปอดแหกวิ่งหนีไป ทิ้งให้ขาวเผชิญหน้ากับผีร้ายเพียงลำพัง ขาวได้รวบรวมแรงทั้งหมดลุกขึ้น ก่อนจะล้วงหยิบข้าวสารเสกออกมา แล้วปาไปที่ผีอีเปรี้ยว ซึ่งมันก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาของเขา เสียงหัวเราะ ดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าช้า ทันใดนั้น ผีอีเปรี้ยว ก็โผล่มาที่ด้านหลังของขาว พอเขาหันหลังกลับมา มันก็บีบเข้าที่คอของเขาจนแน่น พอได้แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้น ก่อนหลวงพ่อบัวที่ไอหมูวิ่งไปตามให้มาช่วยจะเดินเข้ามา แต่ผีสาวกลับยังไม่ยอมปล่อย ผีอีเปรี้ยว บิดหัวกลับมาหาหลวงพ่อบัวด้วยความเครียดแค้น
แต่พวกมันทำ